ความลับที่ซ่อนอยู่ในใจของเขาคนนั้นนะคะ เขาคนนั้นที่คุณนึกถึงตอนนี้นะคะ นึกถึงคนที่คุณอยากรู้มานะ ใครก็ได้ในหัวตอนนี้ ความรักความสัมพันธ์ whatever นะคะ แต่อันนี้จะเป็นในเรื่องสายเลิฟมากกว่า มาเริ่มกันเลยนะคะ ภายในใจของเขานะคะ ต้องการอะไรจากคุณเนาะ เอาตรงๆนี้แหละ คุณกับคนที่คุณถามถึง คิดถึงค่ะ <laughs> โหยหา คิดถึงนอนไม่หลับ คิดถึงเธอ ปรารถนาเธอ มีเรื่องเครียดนะ อยากจะคุยด้วย แต่รู้สึกว่าไม่รู้ว่าเธอจะว่างหรือเปล่า การคุยด้วยมันจะแบบรบกวนเธอไหม ความสัมพันธ์เนี่ย ไม่ได้แบบพัฒนาไปไกลหรอก แต่แบบว่ามันเหมือนมีการรอคอยกันอยู่ในนี้นะคะ บางคนก็คิดถึงอาจจะเป็น long distance ก็ได้นะคะ มีความคิดถึงคล้ายๆโหยหาน่ะ อาจจะห่างกันแหละ หมอบอกว่า คือมันเหมือนแบบต่างถิ่นต่างเวลากันรอกันนะคะ ส่งเมสเสจหากัน ซึ่งก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์ก็น่าจะแบบว่านิ่งๆ เพิ่งมาเริ่มแบบมีชีวิตชีวาอีกครั้งอย่างเงี้ยก็ได้ เอาตรงๆตอนนี้เขาคิดถึงคุณมาก คนนี้มีความเป็นราศีกุมราศีเมถุนนะคะ ชัดเจนนะ ที่เหลือจะเป็นชาวธาตุน้ำธาตุน้ำธาตุลมนะคะ เอาแหละ มาดูความในใจของเขา ที่เขาแบบไม่รู้ว่าซ่อนหรือไม่ซ่อนนะคะ <laughs> ความในใจที่เขาแบบนึกถึงคุณตอนนี้มันคืออะไรเนาะ Secret Hiding secret Confusion ขึ้นมา Unclear unsure ไม่เหมือนสับสนหรือเปล่า เป็นความสัมพันธ์หรือเอาตอนนี้อารมณ์ของเขาอะมันมีความ มันมีคำว่าความแบบสับสน มันมีความว่าความไม่ชัวร์ ไม่แน่ใจ ไม่ชัดเจนนะคะ เขาอาจจะไม่แน่ใจว่าคุณน่ะคิดยังไงกับเขา นี่คือแบบลึกๆของเขาเลยนะ ว่า เฮ้ย เวลาพูดออกมาอย่างนี้แล้วอะจริงหรือเปล่า ใช่หรือเปล่า อะไรเงี้ย เขาเกิดความไม่ชัวร์นะคะ ไม่ชัวร์ ไม่แน่ใจกับคุณ คุณกับคนคนนี้นะคะ ภายในเขาอะมันจะเป็นเหมือนแบบสไตล์ energy ของคำว่า Twin Flame นะคุณ ความสัมพันธ์แบบที่เขามีกับคุณมันเป็นเหมือนแบบเปลวไฟ มันมีความรุ่มร้อน มันมี passion นะคะ มันมีการสะท้อนนะ ความรู้สึกที่แบบมีส่วนร่วม เป็นความรู้สึกที่มันสะท้อนกลับนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ คือมันมีแบบมีเอาตรงๆคือคล้ายๆมีอิทธิพล นะคะ มีอิทธิพลบางอย่างเขาอยากจะแชร์ความรู้สึกกับคุณ นะคะ เขาอยากจะแชร์ความรู้สึกกับคุณเขา หมอโบไม่รู้ว่า คุณเป็นแบบคู่รักแบบไหนนะแต่มันเป็นแบบว่า ถ้าทางแบบ ทางสายจิตวิญญาณอาจจะเป็น คนนี้เป็นเพื่อนคุณมาหรือว่า whatever แต่มันมีความรู้สึกซึ่งกันและกันสไตล์ของคำว่า twin flame นะคะเป็นสะท้อนกระจกซึ่งกันและกัน เขาอาจจะเพิ่งรู้ตัวก็ได้นะคุณมันก็เลยทำให้เขาอะสับสน เขาอยากจะแชร์ feeling บางอย่างกับคุณ คุณอาจจะสังเกตได้ว่าเขาอยากจะบอกความรู้สึกของคุณในช่วงนี้ว่าเขาป่วยเขาไม่สบายเขาเป็นอะไรเขารอรู้เขาคิดถึงคุณนะอะไรเงี้ย แต่ยังหมอโบยังไม่รู้ไงว่าคุณเนี่ยคิดยังไงกับเขาแต่นี่เป็น feeling ของเขามาดูให้จบก่อน memory ค่ะคนคนนี้มีความทรงจำกับคุณ แล้วเป็นความทรงจำที่ดีด้วย คนคนนี้คุณรู้จักนานแล้วใช่ไหม ใช่แหละ คุณกับคนคนนี้น่าจะมีแบบ memory ด้วยกันกับสถานที่ที่ใดสถานที่หนึ่ง นะคะ อาจจะมีทั้งความสุขความเศร้าอยู่นั่นนะคะ หมอโบรู้สึกว่าเขานึกถึงสถานที่นั้นแล้วเขาคิดถึงคุณ พวกคุณอาจจะเคยคุยกันแบบเธอจำมันนั้นได้ไหมเธอจำตรงนั้นตรงนี้ได้ไหมอะไรเงี้ย มันมีสถานที่หนึ่งที่พอเขาเจอพอเขานึกถึงมันทำให้เขานึกถึงความทรงจำระหว่างคุณและก็เขานะเอาตอนนี้เลยนะโมเมนต์นี้แบบเขาคิดถึงเรื่องราวในอดีตไม่น่าละเป็นสีถ้วยแสดงว่าสีถ้วยนั้นเป็นของเขา เอา5ใบพอ นะคะ อ่ะ confiding memory ของคุณและเขา แล้วก็ การไว้วางใจค่ะ พันธนาการ คุณอาจจะเป็นคนคนหนึ่งนะคะที่ เขาให้ความสำคัญในลักษณะของความใกล้ชิดทางความรู้สึก ที่เขาบอกคุณได้บางสิ่งบางอย่างเขาบอกคุณได้ฉันไว้ใจเธอฉันมั่นใจในตัวเธอมันเป็น energy ที่ไว้ใจได้นะคะความใกล้ชิดความเชื่อใจเชื่อถือ นี่คือสิ่งที่เขามีต่อคุณ อาจจะเคยบอกคุณไม่เคยบอกคุณก็ได้นะคะความสัมพันธ์นี้มันเป็น twin flame มันเป็นอะไรที่แบบไม่ธรรมดาคุณ มันไม่ธรรมดาอ่ะสุดท้ายอ่ะ หลายคนหลายท่านนะคะ ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ ถึงขั้นครอบครัวนะถึงขั้นแบบว่าเคยแบบเขาเรียกอะไรอะ เคยอยู่ด้วยกันมาก่อน เคยแบบ คุณเป็นคุณพ่อคุณแม่เหรอ <laughs> เอาแหละ บางคนก็อาจจะแบบว่า feeling ว่าเขาอยากมีครอบครัวกับคุณอย่างงี้ก็ได้ ถ้าคุณกับเขายังไม่ได้แบบอยู่ด้วยกันน่ะเนาะ อาจจะมีความรู้สึกถึงแบบ คุณเป็นส่วนใดส่วนหนึ่งของเขานะคะ อยากอยู่ด้วย อยากมีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย หรือ reminding หรือแบบอะไรต่างๆที่มันทำให้เขารู้สึกว่าเขาผูกพันคุณอะ ทีนี้ขอดูคุณหน่อยนะ คุณคิดยังไงกับเขาคะ อันนี้คุณน่าจะรู้อยู่ งั้นจะไม่เปิดเยอะ เอาตอนนี้แล้วกัน ขอแค่หนึ่งใบสำหรับคุณนะคะ ตัวคุณเองทำไมใส่หน้ากาก ตัวคุณเอง คุณรู้สึกกับเขายังไง แกล้งทำเป็น คุณอาจจะรู้สึกว่าช่วงเนี้ย คุณก็ คิดว่าเขาอะ พูดเกินจริง คุณรู้สึกว่า ไม่ได้เชื่อใจเขา 100% บางครั้งที่เขาพูดคุณคิดว่า โอ๊ยไม่รู้จริงไหม เชื่อได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย เพราะคุณกับเขาอะรู้จักกันดี แต่พอเวลาเขาพูดอย่างเงี้ยตอนที่เขาไม่ได้อยู่ด้วยคุณ คุณกลายเป็นแบบว่า ก็แค่พูดไปอย่างนั้นแหละ อะไรอย่างเงี้ย โมเมนต์ของคุณเอาอีกใบนึงแถมให้แล้วกัน <laughs> สิ่งที่คุณรู้สึกกับเขาอะมันมีคำว่าความแบบ ความกลัวเหรอ คุณแค่ระมัดระวังนะคะ คุณแค่ระมัดระวัง คุณแค่แบบว่า วิตกกังวล คุณกลัว คุณระแวงนะคะ เนื่องจากระยะทางหรือความไม่ได้เชื่อใจ 100% เพราะคุณเคยมีแผลเก่ามาก่อน อาจจะเคยมีแผลกับเขา หรืออาจจะแบบว่าไม่ไว้ใจใคร นี่คือแบบโมเมนต์ของคุณนะ อ่ะ สุดท้ายนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลของคนที่คุณนึกถึงคนนี้ นะคะ สิ่งที่ ความภายในของเขานะคะ ความรู้สึกนึกคิด โมเมนต์ของเขา มาดูว่า เขารู้สึกยังไงกับคุณกันแน่ ภาพรวม เชื่อถือได้ไหม เชื่อใจได้ไหม คุณเป็นคนที่ คุยกับเขาได้ทุกเรื่องนะคะ เขามีความแบบเชื่อถือคุณ เขามีความเชื่อถือไว้ใจคุณจริงๆ ความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ มันต้องใช้คำว่าความต่อเนื่อง นะคะ ความต่อเนื่อง อาจจะมาออนๆหายๆ เดี๋ยวมาเดี๋ยวหายนะคะ แต่มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่อย่างที่บอกอะค่ะ เคยแบบดิวกันมาจากอดีตชาติแล้วเป็น twin flame มาก่อน นะคะ เขารู้สึกเขาอบอุ่น เขาเชื่อใจคุณนะคะ อบอุ่น เชื่อใจคุณ แล้วก็อยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ อยากจะ take action กับคุณนะคะ เหมือนเขาแบบคิดถึงคุณมากเลยอะ เหมือนเขาคิดถึงคุณมาก เหมือนเขารอจะเจอคุณรอแบบ รอวันดีๆอะนะ เหมือนเขารอวันดีๆ ระหว่างคุณและเขานะคะ ว่าจะเป็นการคุยกันเริ่มต้น หรือว่าการ take action เหมือนมันมี feeling ที่แบบว่าตกหลุมรักอยู่ในนั้นอีกครั้งหนึ่งอะ ตกหลุมรักอยู่ในนั้นอีกครั้งหนึ่งนะคะหวังดีปรารถนาดีแหละ นะ หวังดีปรารถนาดีแล้วก็เป็นสายแบบ เป็นสายคลั่งรักสายคลั่งรักแบบสไตล์แบบ ไม่ใช่สายไปแบบคลั่งรักแบบหื่นๆเอาไม่ใช่ <laughs> เป็นคลั่งรักแบบ อะไรนะ ลุ่มหลงเหรอเป็นคลั่งรักแบบลุ่มหลงอยากจะไปให้มากกว่านี้อย่างเงี้ยรอจังหวะนะประมาณนั้นนะคะโอ้ย18พุธค่ะโอเคค่ะก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้หมอโบด้วยนะคะเลิฟๆค่ะ